สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ มาพบกับเปียกเช่นเคยครับนิสสันน่าใช้ครับ วันนี้นะครับผมเปียกก็จะมาแนะนำรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งครับเป็น Black Edition นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ 2003 ครับผม163 แรงม้าครับผมนะครับราคานะครับอยู่ที่ 884,000 บาทครับรุ่นนี้น่าใช้ยังไงครับผมเดี๋ยวตามเปียกมาดูครับผมว่ามีอะไรให้บ้างนะครับเพื่อนๆได้อะไรไปบ้างครับส่วนโปรโมชั่นนะครับผมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเปียกจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับผมว่าใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปชมรถกันเลยครับผมว่า Black Edition 4 ประตูเกียร์ธรรมดา คันนี้มีอะไรให้บ้างครับผมตามมาเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ Black Edition นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยครับผมกระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำแบบนี้ครับ มองเห็นชัดเจนครับบนท้องถนนนะครับรูระบายอากาศใหญ่แบบนี้เลยนะครับระบายความร้อนได้ดีมากครับ เพื่อนๆนะครับผม สุดหล่อสุดเท่เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า LED นะครับผมมาพร้อมไฟ Follow Me Home นะครับผม นะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการมองกลางคืนนะครับการขับรถกลางคืนนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาฝนตกนะครับผม นะครับ สวยหล่อแบบนี้ครับมีความปลอดภัยให้ด้วยครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับผมก็ยังไม่ติดตั้งมานะครับผมในส่วนของ Black Edition คันนี้นะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับ ด้านข้างครับเป็นซุ้มล้อหมุดใหญ่แบบนี้ครับติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ เพิ่มความหล่อความเท่ให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของล้อครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 แบบนี้ครับผม นะครับ เป็นดิสเบรกนะครับด้านหน้านะครับ เกาะถนนได้ดีเยี่ยมครับผมได้ล้อใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มาชมด้านข้างรถกันครับผม กระจกมองข้างครับเป็นไฟเลี้ยว LED แล้วนะครับ มองเห็นชัดเจนครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องรอบคันครับ360 องศาครับ นะครับดีมากเลยนะครับ ก็ยังมีเตือนวัตถุรอบคันให้ด้วยนะครับ ด้านข้างตัวรถครับมือจับเป็นสีดำนะครับผม สีดำกุญแจคีย์เลสครับ เปิดปิดประตูนะครับไม่ต้องล้วงกุญแจครับกดปุ่มได้เลยครับผม เปิดปิดหรือล็อกประตูนะครับ ด้านข้างครับ เสริมบันไดข้างมาให้ด้วยครับจะได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมลายสติกเกอร์ด้านข้างครับ ลายสติกเกอร์เนี่ยยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ หล่อเท่แบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของล้อหลังครับก็เป็นดัมเบรกนะครับผม นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ นิสสันทุกคันนะครับเป็นเหล็กคัสซีชิ้นเดียวนะครับแข็งแรงครับ บรรทุกหนักได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ มาชมด้านท้ายรถกันครับเพื่อนๆ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED แล้วนะครับผม ขี่บนท้องถนนนะครับ ด้านหลังนี้มองเห็นชัดเจนเลยครับ สัญลักษณ์ตัว E นะครับด้านซ้ายนะครับ ก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยครับ กล้องถอยหลังพร้อม ตัวล็อกนะครับผมล็อกฝาท้ายให้ด้วยครับ ก็จะมีกันชนท้ายให้นะครับติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผม มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยครับ ลายสติกเกอร์ตรงฝาท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ Black Edition คันนี้ยังเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับสามารถเปิดมือเดียวนะครับยกมือเดียวได้เลยนะครับผม นะครับ ด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามนะครับ ครีบฉลามเสาอากาศนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถด้านในกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมตัวรถด้านในกันครับผม ในส่วนของด้านในนะครับในตัวรถนะครับผมพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ ก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับล็อกความเร็วนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นปรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวิทยุนะครับหรือตั้งค่าต่างๆได้ครับผม ถุงลมนะครับ2ลูกนะครับผมมี Airbag ให้2ลูกนะครับ หน้าจอครับ หน้าจอใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม มีกล้องรอบคันให้ครับ โชว์ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมและกล้องถอยหลังนะครับ แอร์ครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับผม นะครับ ส่วนของเบาะครับก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เบาะผ้าแต่เบาะผ้าไม่อมฝุ่นนะครับ ทำความสะอาดง่ายครับ ที่สำคัญไม่อมฝุ่นด้วยนะครับ ด้านบนครับผม ก็จะเป็นกระจกตัดแสงให้นะครับผมกระจกมองหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมแถว2กันครับผม ครับเพื่อนๆผู้โดยสารแถว2นะครับผม นะครับก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เบาะผ้าเหมือนด้านหน้าเลยนะครับไม่อมฝุ่นนะครับ แล้วก็มีแอร์แถว2ตอนหลังให้ด้วยครับผม นิสสันนาวาร่าทุกคันนะครับ มีแอร์แถว2ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะหลังนะครับสามารถพับขึ้นได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับผมก็ฝากเจ้านิสสันนาวาร่า Black Edition 4 ประตูคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมราคา 884,000 บาทเกียร์ธรรมดานะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมก็ โทรสายตรงมาหาเปียกได้เลยครับหรือ add ไลน์นะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม ออกรถเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 19,999 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือเลือกดอกเบี้ย 0% นะครับนานสูงสุด 72 งวดเลยครับผมโอเคครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ